โอกาสบัดนี้บรรดาญาติโยมทั้งหลายได้สร้าง <coughs> บุญสร้างกุศล ในวันอันประเสริฐ ที่ชาว ผู้มีบุญญาธิการทั้งหลาย จะได้สร้างประโยชน์ในวันอุโบสถศีลในวันพระ มันเป็น ความยิ่งใหญ่สำหรับผู้ที่มีปัญญาปรารถนาที่จะพัฒนาตนเอง ไปสู่การเรียนรู้ไปสู่การกำจัดสิ่งที่เป็นสิ่งกีดขวางที่จะทำให้เราเข้าสู่หนทางแห่งการพ้นทุกข์คือพระนิพพาน ด้วยว่ามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็จะแบ่งกันออกเป็นหลายภพหลายภูมิรวมทั้งถึงหลายความรู้ความเข้าใจหลายสติหลายปัญญาดังที่พระพุทธเจ้าได้เปรียบได้ตรัสไว้บรรดาผู้คนที่จะเข้าใจธรรมะเป็นดอกบัวซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่ยากเย็นแสนเข็ญสำหรับคนที่ไม่เข้าใจ แต่ผู้ที่ปรารถนาและผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็ยังมีอุปสรรคว่าเราจะทำอย่างไรในจุดมุ่งหมายที่เราปรารถนาแต่ก็ยังมีความล่าช้าก็ยังมีอุปสรรคยังมีความไม่เข้าใจรวมทั้งถึงมีหนทางที่ยังไม่ชัดเจน เราก็จึงแตกต่างจากบรรดามนุษย์ที่ไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจไม่มีเป้าหมายและไม่มีความปรารถนาจะพ้นจากทุกข์เมื่อเราทั้งหลายทั้งปวงได้มาอยู่ในสถานที่แห่งการบำเพ็ญเพียรเป็นเวลายาวนานด้วยจิตใจที่มีความอดกลั้นอดทนไม่มีความเร่าร้อนไม่มีความทุรนทุรายไม่ได้เห็นประโยชน์แห่งการออกไปอยู่โลกภายนอกว่ามันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เรื่องสำคัญก็แปลว่าคุณภาพของจิตได้มีการเปลี่ยนแปลงไป ด้วยสภาวะของธรรมทำให้เรารู้ความเป็นจริงมีความอดกลั้นอดทนอีกกระทั่งถึงเราทั้งหลายก็ได้มีการพัฒนาเพราะมนุษย์ที่อ่อนแอนั้นก็จะเป็นมนุษย์ที่ไม่สามารถที่จะมองเห็นเส้นทางอันยิ่งใหญ่ดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนได้เถิมได้เดินทางกันไปแล้วรวมถึงบรรดาอริยบุคคลทั้งหลายเมื่อเทียบกับจำนวนมนุษย์ที่อยู่บนโลกใบนี้ผู้ที่มีจิตใจฝักใฝ่อยากจะพ้นทุกข์นั้นมีจำนวนน้อยนิดเปรียบเทียบกับบรรดาผู้ที่ยังมีความปรารถนาใช้ชีวิตทางโลกที่เรียกว่าอย่างสนุกสนานเพลิดเพลิน และยังเห็นความสำคัญในการที่จะดำรงชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ด้วยการมีภาระด้วยการจะต้องกลับมารับใช้ต้องกลับมาผูกพันจะเป็นสิ่งที่จะต้อง เกี่ยวข้องและในที่สุดก็จะทำให้เกิด การเวียนกลับมาเกิดที่จะเป็นอุปสรรคที่จะมาเป็นทุกข์แตกต่างจากผู้มีปัญญาผู้มีบุญญาบารมีเมื่อได้รู้ตามความเป็นจริงแล้วเป้าหมายในชีวิตก็จึงเปลี่ยนไป จะทำอะไรอย่างไรให้เราได้พ้นทุกข์จะทำอย่างไรแล้วให้เราได้ยุติการเวียนว่ายตายเกิดเรารู้สึกเห็นโทษเห็นภัยจากการเวียนว่ายตายเกิดหลายคนอาจจะไม่เคยคิดแต่เมื่อเราได้ฟังและเมื่อเราได้ประพฤติปฏิบัติเราก็จึงได้พิจารณาพิจารณาจากตรงไหนแท้ที่จริงแล้วเราก็ได้ฟังหลังจากนั้นเราก็เอาสิ่งที่ฟังเรามาเทียบเคียงกับชีวิตของเรามาตรวจสอบกับชีวิตของเราถ้าเราเป็นคนที่มีความยุติธรรมถ้าเราเป็นคนที่มีสติเราเป็นผู้ยอมรับเหตุยอมรับผลเราก็จะเห็นว่าแท้ที่จริงแล้วชีวิตของเราตั้งแต่เกิดมาก็มีแต่การดิ้นรนต่อสู้ที่จะขวนขวายหาความสุขที่จะหาความมั่นคงถาวรที่จะหาสิ่งที่ปลอดภัยแต่เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงปัจจุบันเราก็ยังไม่เคยพบความสุขที่มีความจีรังยั่งยืนและมีความถาวรมีแต่ความสุขที่เรียกว่าฉาบฉวยได้เกิดขึ้นแล้วก็อันตรธานหายไปเราก็เหมือนตามคนที่ตามหาลุงทั้งหลายทั้งปวงที่จะจับที่จะต้องได้เห็นอยู่ข้างหน้าจับแล้วก็ไม่ได้มีอะไรสัมผัสเป็นเรื่องที่ต้องคาดเคลื่อนเลื่อนไปอีกไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นดังนั้นความสุขที่อยู่บนโลกใบนี้ถ้าเราได้มี <coughs> ความยุติธรรมต่อตนเองก็จะรู้สึกว่าเป็นเหมือนความหลอกลวงที่ว่าความสุขที่เราจะต้องอยู่เกี่ยวข้องกับการเป็นปุถุชนนั้นไม่ว่าจะข้าวของเงินทองเกียรติยศชื่อเสียงบุญญาบารมีลาภยศสการะสรรเสริญตำแหน่งใดๆก็ตามความสำเร็จใดๆก็ตาม เราก็คิดว่าจะเป็นสิ่งที่ จะทำให้เราเกิดความพอเพียงแล้วเกิดความพอใจแล้วเกิดความรู้สึกแห่งความปลอดภัยแล้วแต่แท้ที่จริงแล้วไม่ว่าจะเป็นเงินทองไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินผู้คนที่ห้อมล้อมบริวารลาภสักการะยศถาบรรดาศักดิ์สรรเสริญใดๆก็ตามก็ไม่สามารถทำให้เราอยู่ในฐานะของความสุขที่ได้อยู่กันตลอดกาลและตลอดไปและเราก็เปลี่ยนฐานะจากความสุขในตอนที่ยังไม่ได้เมื่อได้แล้วก็มีความสุขเพียงเล็กน้อยจากนั้นความสุขก็อันตรธานหายไปก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราหามาสิ่งที่เราต้องการนั้นก็ยังไม่เป็นเครื่องประกันไม่เป็นเครื่องยืนยันว่าเรานั้นจะมีความสุขตลอดไปนั่นก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงคว้าน้ำเหลวกันอยู่บนโลกใบนี้แตกต่างจากผู้ที่มีปัญญาเห็นความเป็นจริงว่าหากยังหันหน้าหากยังอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ก็เท่ากับว่าเราจะไม่พบกับจุดมุ่งหมายคือความสุขที่เป็นอมตะที่เป็นนิรันดร์ตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนและได้ประพฤติปฏิบัติดังนั้นเหล่าอริยสาวกพระอรหันต์ทั้งหลายจึงมีเป้าหมายที่สูงสุดก็คือจะทำอย่างไรไม่ให้ภาพมายาไม่ให้เรื่องสมมุตินั้นเป็นเรื่องที่หลอกลวงเราไปเข้าสู่ความเป็นจริงไปสู่ สิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งที่เราจะต้อง <coughs> ยุติบทบาทในการเวียนว่ายตายเกิดก็มีแต่ธรรมะมีแต่สัจธรรมนี่ก็จะเป็นเรื่องของการได้รับความสุขไม่มีความทุกข์มาเจือปนไม่มีอะไรจะทำให้เราต้องร้อนรนทุรนทุรายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอายุเรื่องของร่างกายเรื่องของจิตใจไม่มีอะไรที่จะมาอยู่ในฐานะที่จะต้องเสื่อมเสียสูญสลายหายไปไม่มีทุกข์ไม่มี ความเดือดร้อนนี่ก็เป็นสิ่งที่บรรดาอริยสาวกทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เห็นความเป็นจริงแล้วก็จึงพากันมุ่งหน้าประพฤติปฏิบัติ